อย่าง
อ่ะบอสบอสให้ความรู้หน่อยได้ไหมหนูเห็นว่าหลังๆทำไมพวกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จึงหันมาขายสบู่กันเยอะจริงๆมันมีหลักเพราะอะไรทำไมมันถึงขยันขายสบู่กันจัง
มันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกที่มันทำเป็นสินค้าพวกอันเนี้ย ส่วนมากแล้วเนี่ย สำคัญเลยนะตอนนี้คือสบู่
ค่ะ
เพราะว่าสบู่เนี่ยมันไม่สามารถ identify อะไรที่มันเลิศเลอ perfect กว่ากันได้
อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีจุดด้อยจุดเสีย ข้อที่สอง life shelf มันยาวมาก
คืออะไรคะ
life shelf ก็คืออายุของสินค้ามันยาวมาก
อ๋อมันอยู่ได้นานอ่าอ่าอ่า
เออ ถ้าคุณพี่คุณคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ถ้าคุณพี่ซื้อไปเนี่ย คุณพี่รับหูรับตาสั่งไปหมื่นก้อน เพราะคุณพี่อยู่ใน downline ถูกไหม
เออหนูสามารถโอนเงินให้พรุ่งนี้ตอนเที่ยงได้ไหมถ้าหนูซื้อของบอสอ่ะ
ได้เดี๋ยวก่อนฟังกันดิ
เอาค่ะ
ถ้าถ้าซื้อไปหมื่นก้อนเนี่ย เราอยู่ข้างใต้ยาย ยายเจนุชบางบางขวางเนี่ยเราอยู่ใต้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 เราต้องซื้อเยอะใช่ไหม
อ่า
นอกจากซื้อเยอะเราได้ส่วนต่างแล้วเรายังซื้อเยอะแล้วเรายังได้หน้าได้ตาเจนุชบางขวางก็จะชอบมากจะเป็นลูกรักเจนุชจะกอดจะไอ้ว้าวว้าวว้าววัน
อ่าอ่าเป็นลูกรักอ่าเป็นลูกรัก
เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อไปสองหมื่นก้อนอ่ะ คุณแพรรี่คุณคิดดูที่มันต้องเก็บไว้อีกกี่ปี
โอ้แล้วมันจะระบายหมดเหรอสองหมื่นก้อนนะ
ก็ไอ้นี่ไงมันถึงจะต้องอยู่ได้นาน แต่ถ้าเกิด
อ๋อ
คุณแพรรี่แบบเรามาเล่น downline ขายน้ำพริกกันดีกว่าขายกะปิซื้อไปหมื่นกระปุกเอากะปิไปเก็บได้หมื่นกระปุกมันเจ๊งมาก
โอ้ตายแล้วหมื่นกระปุกก็ไม่มีของให้ค่ะหมื่นกระปุกหนูก็ไม่มีของให้หรอก
สมมติมันมีมันก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอันนี้เขาจะไม่ทำของกินเด็ดขาดจำไว้นะ
อ่า อ่า
เพราะหนึ่งของกินต้องมีอย.
ค่ะ
สบู่มีแค่จดแจ้ง
ไม่ต้องมีอย.
no เขาเรียกว่าจดแจ้ง
ค่ะ
จดแจ้งรู้ไหมว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อย
บ้าบอสก็พูดเกิน
พูดเกินเลยไปถามระบบราชการดูถ้ามันไม่ใช่ก็มาตัดคอบอสไปพรุ่งนี้นั่งหัวโดไม่มีคอ
<laughs> ยี่สิบสี่ชั่วโมงออกเลยเหรอเลขจดแจ้งออกเลย
แต่ถ้า แต่ถ้าแต่ถ้าอย. ใช้เวลาเยอะ
อ่า
เพราะว่ามันกินเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ทำ downline หรือทำแบบเครือข่ายจะไม่ทำของกิน
อืม
จะทำของที่ใช้ภายนอกและมีอายุยืนยาวนั่นก็คือสบู่
ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็แต่ก่อนมีเซรั่มเซรั่มเยอะเซรั่มเนื้อทองเซรั่มใสอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าหน้าใส
แล้วจำไว้นะว่าของของของคนกลุ่มนี้จะเป็นของชิ้นเล็ก
เพราะอะไรคะ
ขนส่ง มันจะได้ไม่หนักเพราะเขานับเป็นจำนวนกัน
อ่าแล้วให้มันหมดเร็วด้วยหรือเปล่า
สมมติ สมมติ
กล่องเล็กมันจะได้หมดเร็วด้วยเปล่า
ถ้าสมมุติถ้าเราจะขายสบู่ไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วถ้าสั่งหมื่นกล่องไม่ลดสิบล้อสักสองคันเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องขายของแบบขี้ปติ๋วอะนึกออกป่ะ
อันเล็กๆแต่ราคามันไม่เล็กนะแต่ราคามันไม่เล็กนะ
เอ้าก็เขาบอกแล้วไงเป็นหน่วยแลกเงินราคาไม่เล็กเซรั่มเนื้อทองเป็นซองฉีกแล้วทา
อืม
โอ้ซองหนึ่งสามร้อยเก้าสิบเก้าซองหนึ่งมีอยู่สองสามกรัม
ไว้
จริงเล็กกระจิ๋วหลิวบางมากเลยเหมือนเหมือนซองแฟซ่าสมัยเด็กๆอ่ะ
อืม